หิวอ่ะ มีข้าวกินบ้างไหมนะ วิ นี่ไง ข้าวอีซี่โก แต่ก็มีทั้งข้าวสวยหอมมะลิ ข้าวกล้องหอมมะลิ แต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้สุขภาพด้วยอ่ะ งั้นก็เอาให้หมดเลยละกัน กินให้หมดเลย ข้าวสวยหอมมะลิ เมล็ดเรียวนุ่มหนึบ หวานหอมมาก ตามฉบับของข้าวหอมมะลิ ต่อมาจะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิผสม เป็นข้าวกล้องหอมแดงและข้าวบาเล่ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ เมล็ดข้าวเรียวยาว สีน้ำตาลแดง ร่วน นุ่ม หวานหอมตามธรรมชาติ ผมชอบมากเวลาอยากลดน้ำหนักตัวเนี้ย work เลย หรือจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารต้านอนุมูลอิสระ สีม่วงเข้ม เหนียวนุ่ม มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ รสชาติหวาน กลมกล่อม ทานกี่ครั้งความอร่อยก็ยังเหมือนเดิม
เฮ้ย ข้าวอีซี่โกนี่นา หอมจังเลยอะหนู
แต่เฮียห้ามแย่งหนูกินนะ หนูหิว
เฮียขอกินด้วยสิ
ไม่เอา
ขอกินหน่อยหิวอ่ะ
อืม ก็ได้ ให้ชิมคำหนึ่งก็ได้ครับ หนูป้อน ข้าวไรซ์เบอร์รี่
หอมมาก
อืม
หืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย กินกัน เฮียเตรียมช้อนส้อมมาแล้ว
กินด้วย เฮียเตรียมมาด้วยเหรอ กินเลย หนู confirm ข้าวถ้วย Easy Go 7-Eleven ทานคู่กับอะไรก็อร่อย
ซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา อร่อยสะดวกคุ้มค่าแน่นอน ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน หนูก็บ่นหิวข้าวด้วย เดี๋ยวหาอะไรอร่อยให้หนูทานดีกว่า มาแล้ว อ้าว ลืมข้าว เดี๋ยวไปซื้อข้าวที่ 7-Eleven ดีกว่า ข้าวอีซี่โกไง เฮ้ย มาแล้วนี่ ข้าวอีซี่โก3รสชาติเวฟให้ด้วยสะดวกมากจาก 7-Eleven นะครับผม นี่ หอม โอ้ยหอม โห
โอ้ หอมข้าวอะเฮีย หิวแล้ว
นี่เฮียเตรียมของโปรดให้หนูเลยข้าวอีซี่โก3รสชาติ
หนูกินให้หมดเลย
ได้เลย
อืม อืม พร้อม
พร้อม ข้าวสวยหอมมะลิเมล็ดเรียวนุ่มหนึบหวานหอมตามฉบับของข้าวหอมมะลิหรือจะข้าวกล้องหอมมะลิผสมตัวนี้เป็นข้าวกล้องหอมแดงและข้าวบาเล่ตัวนี้จะอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเมล็ดข้าวเรียวยาวสีน้ำตาลแดงร่วนนุ่มหวานหอมตามธรรมชาติข้าวไรซ์เบอร์รี่อุดมไปด้วยธาตุอาหารต้านอนุมูลอิสระสีม่วงเข้มเหนียวนุ่มมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์รสชาติหวานกลมกล่อมทานกี่ครั้งความอร่อยก็ยังเหมือนเดิม นุ่มจังเลย
แก้มหนูเหรอ
ข้าวอีซี่โก กินต่อ
หนู confirm ข้าวถ้วย Easy Go 7-Eleven ทานคู่กับอะไรก็อร่อย
ซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาอร่อยสะดวกคุ้มค่าแน่นอน กินต่อดีกว่าหนู
กินอีก โอ้ อย่าแย่งหนู
ได้ยังข้าวหน่อยกินข้าว